ค่ะจากเพจ Ribbon DIY by มั่งมีนะคะ วันนี้เราจะมาสอนพับเหรียญโปรยทานเป็นรูปกุหลาบแบบที่สองแบบนี้นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย ริบบิ้นที่ใช้ก็เป็นริบบิ้นเบอร์สอง ตัดความยาวที่ สิบหก นิ้ว สองสี สีละสี่เส้นนะคะ สีชมพูเราก็พับครึ่งเลยค่ะ แล้วก็สีเหลืองพับลงมา สิบเซนแบบนี้ค่ะ เราก็จะมาทำฐานสีเหลืองก่อน จับเส้นที่หนึ่งมา เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่ง โดยให้เส้นสั้นอยู่ด้านบนนะคะ เส้นที่สามคล้องเส้นที่สองค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นที่ เส้นที่สี่จับลอดเส้นที่หนึ่ง แล้วก็มาหยิบเอาเส้นที่สามเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะดึงให้กระชับเสร็จแล้วก็จะใส่เหรียญค่ะ ใส่เหรียญ พับเส้นบนลงมาค่ะ ขวาไปซ้าย ล่างขึ้นบน แล้วก็เส้นนี้เราก็จะจับมาสอดล็อกนะคะ แบบนี้ค่ะเมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็จะพลิกกลับมาด้านนี้ แล้วก็จะสอดเก็บอีกรอบนึงค่ะ โดยการสอดลงมาเข้ารูแบบนี้เลยค่ะ สอดเก็บทุกเส้นเลยนะคะเสร็จแล้วเราก็จะเอาเทปติดล็อกฐานนิดนึงค่ะ แล้วก็กลับพลิกกลับมาค่ะ ทีนี้เราก็จะมาทำมุมสี่มุมนะคะ โดยการจับริบบิ้นโค้งมาแบบนี้ค่ะ ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ จับหงายโค้งเข้ามาแบบนี้ แล้วก็สอดใต้เส้นเลยค่ะ ให้เป็นสามเหลี่ยม เป็นมุมสามเหลี่ยมจับหงายโค้งเข้ามาแบบนี้ สอด หงายโค้งแล้วก็สอดค่ะ เมื่อได้สี่มุมเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาเส้นสีสีชมพูมาสอดใต้เส้นสีเหลือง สอดทุกเส้นเลยนะคะ ใต้เส้นสีเหลืองทุกเส้น สอดไปแบบนี้ค่ะ พลิกสีเหลืองขึ้นค่ะ แล้วก็สอด ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จับชุด หนึ่งช่องก็หนึ่งรูก็จะมีสามเส้นแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จับขึ้นมาหนึ่ง ชุดที่สอง สาม สี่ ให้จับคว่ำไปแบบนี้นะคะ ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้มือนิ้วโป้งข้างขวาจับ หมุนแบบนี้ โดยนิ้วโป้งข้างซ้ายก็กดข้างบนไว้ค่ะ หมุนทำเกสรนะคะ หมุนไปให้เหลือริบบิ้นปลายประมาณสักสิบห้าเซนนะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะเอาเส้นในสุด จับมาหนึ่งเส้นค่ะ ด้วยจับหงายขึ้นนะคะ แล้วก็สอด ใต้รูนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วมันก็จะมาโผล่ตรงนี้ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เส้นที่สอง เราก็จะจับแบบนี้ พลิกไปด้านหลัง ให้เป็นลักษณะนี้นะคะ พลิกไปด้านหลังลักษณะนี้ แล้วเราก็จะจับสอดตรงนี้ค่ะ ใช้แหนบช่วยเลยนะคะ มันก็จะมาออกใต้เส้นสีเหลืองตรงนี้นะคะ ลักษณะนี้นะคะ เส้นที่สามเราจะปล่อยทิ้งไว้โดยที่ไม่ต้องทำอะไรค่ะ เดี๋ยวค่อยมาแต่งกลีบอีกรอบนึงนะคะ เส้นที่สามปล่อยทิ้งไว้ เส้นที่สี่เป็นสีเหลือง เราก็จะจับหงายแล้วก็สอดในช่องถัดไปค่ะ คือช่องนี้ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้ว เส้นที่สองก็เหมือนเดิมค่ะ พลิกม้วนไปข้างหลังแบบนี้ แล้วก็สอดค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็หมุนไป เส้นที่สามเราก็ปล่อยทิ้งไว้ค่ะ เส้นที่สี่ก็เหมือนเดิมสีเหลือง ก็จะจับหงายแล้วก็สอดใต้สามเหลี่ยม ช่องถัดไป เส้นที่สองของเซตนี้เราก็จะโค้งแบบนี้เหมือนเดิม สอดใต้เส้นสีเหลืองเส้นเมื่อกี้เหมือนเดิม แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็หมุนกลับไปเส้นนี้เราก็ปล่อยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วสีเหลืองหงาย สอดช่องนี้ สีชมพูจับหงาย แล้วก็สอดช่องเดิมเมื่อกี้ นี่ค่ะ แล้วเราก็มาจัดกลีบให้เท่าๆกันก่อน โอเค ได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ ทีนี้สีส้มสีชมพูเส้นนี้ เราก็จะจับ อันนี้หน้าหน้าเส้นเขาจะมีหนึ่งกลีบก่อนใช่ไหมคะ เราก็จับพลิกหงาย แต่เราจะมาสอดใต้เส้นนี้กลีบที่สอง ใต้สามเหลี่ยมอันที่สอง อันนี้สามเหลี่ยมของเขาใช่ไหมคะ เราจะจับพลิกหงายอย่างนี้ แล้วก็มาสอดตรงนี้ค่ะโอเค เส้นถัดไปก็เหมือนเดิม จับหงาย แล้วก็มาสอดสามเหลี่ยมตรงนี้ นี่ค่ะ เส้นถัดไป จับพลิกหงายสอดค่ะ โอเค เส้นสุดท้ายแล้ว แล้วก็จัดแต่งกลีบเหมือนเดิม ให้เท่ากันทุกดอก ทุกกลีบ ก็จะได้ลักษณะนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำสีเหลืองอันนอก โดยการพับเข้ามาด้านในแบบนี้ แล้วก็เอาไปคล้องสามเหลี่ยมตรงนี้ แบบนี้ค่ะ คล้องสามเหลี่ยมเสร็จ เราก็ใช้นิ้วชี้ด้านซ้ายกดไว้ มือด้านขวาเราจับแบบนี้แล้วก็พลิกหงายแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาสอดตรงสามเหลี่ยมอีกมุมนึง คือตรงนี้ ก็จะทำกลีบนอกนะคะ อันนี้ ค่ะ จับมาด้านหน้าแบบนี้ พลิกมาด้านหน้าก่อน เอามาคล้องสามเหลี่ยม นิ้วชี้กดไว้ จับพลิกไปด้านหลัง สอด จับพลิกมาด้านหน้า คล้องสามเหลี่ยม พลิกกลับไปด้านหลัง สอด เส้นสุดท้าย จับมาด้านหน้า คล้อง พลิกไปด้านหลัง สอด เมื่อเรียบร้อยแล้ว เราก็จัดแต่งกลีบให้มันเท่าๆกัน โดยใช้นิ้วชี้สอดเข้าไปนะคะ โอเค แล้วเราก็พลิกกลับค่ะ เราจะตัดริบบิ้นที่ ปลายปลายที่เหลือออกมาทิ้ง หมดเลย แบบนี้ค่ะ แล้วถ้าใครจะติด ใบก็ได้นะคะ จะติดใบก็ได้ ไม่ติดก็ได้ หรือว่าถ้าจะไม่ทำเป็นเหรียญโปรยทานก็เอาไปแต่งพวงมาลัยได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ